สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ พบกับช่องช่างพงพาเลาะนะครับ ก็ช่วงนี้นะฮะ FC ไม่ได้พาพี่น้อง FC ทุกท่านนะฮะไปเลาะทุกที่ทุกแดนเนาะ ก็มาเลาะแถวสวนมันนะครับ นี่ก็ตั้งแต่เช้าเลยนะ FC ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับก็ขึ้นมาแต่เช้านะครับ พี่น้องมาไถแปลงนี้นะฮะเมื่อวานนี่แปลงด้านบนนะครับ ก็มันเป็นป่าหญ้าคากั้นนะฮะ FC เนาะเพราะว่าทิ้งมาหลายปีนะครับ ไม่ได้ทำก็รกร้างนะฮะ FC นี่ไม่รู้ว่าจะเอาหญ้าได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่ารกมากเลยนะครับ มองตอนที่เราไถปลูกนี่ มันยังไงไม่รู้เนาะทุกท่านเหมือนจะไม่มีหญ้านะฮะแต่ถ้าฝนตกลงมานี่โอ้โหไม่รู้มันมาจากไหนนะครับอ่ะวันนี้ก็มีช่วงบ่ายเนาะมีลุงเตื่อยนะฮะน้องมาต่อยนะครับ ขึ้นมาเสียบมันสำปะหลังช่วยนะครับผมก็ยังเหลืออีกนะ FC ล็อกที่ลุงนี้ทำนะครับลุงนี้ไม่ได้ขึ้นมาทำเนาะปีนี้ผมมาจะทำหมดนะฮะ FC เนาะก็ต้องได้ดันนะครับ ดันหญ้าออกแล้วก็ไถนะครับ พี่น้อง ไม่ขึ้นมาทำก็โอ้ยปล่อยให้รกเนาะมันจะเอาไม่ได้นะ FC เดี๋ยวเจ้าที่กรมป่าไม้มายึดนะครับเดี๋ยวก็ไม่ยึดนะ FC เนาะเขาฝังแนวเขตให้แล้วนะครับ ดินดีนะ FC นะดินดีนะครับ มันเป็นดินดำๆออกเหลืองๆยังไงไม่รู้นะฮะ FC นะถ้าใส่ปุ๋ยเยอะนี่นะดินแปลงนี้นี่ หัวใหญ่มากนะครับ มันหัวใหญ่มากนะนี่นะฮะก็ใช้หางนี่ครับผานห้านะครับผมทำการยกล่องเอาเลยนะครับ ไม่ได้ใช้ผานยกล่องเนาะก็จะช้าหน่อยนะครับผมช้าก็ได้พาเล่มงามฮะ นี่ ก็ ไถสองรอบนะฮะ FC รอบแรกเป็นร่องมันไม่เหมือนรถใหญ่เนาะ นะครับรถเรามันเบานะครับพี่น้อง ก็ได้สองรอบนะครับ รอบแรกนี่ มัน ไม่ลึกนะครับทุกท่านมันร่องมันเล็กเนาะ ถอยไปซ้ำอีกนะครับถึงจะเป็นร่องสวยนะครับ ตรงเป๊ะนะฮะ FC แต่ก่อนแปลงนี้ผมทำนี่ได้7 ตัน นะครับ แปลงนี้นะครับผม นะรวมถึงแปลงด้านบนนี่20 ตันนะครับ ถ้ามันไม่เน่านะครับพี่น้อง ก็ส่วนมากมันไม่ค่อยเน่านะครับพี่น้องแปลงนี้นะฮะแปลงด้านล่างนี่ แปลงด้านบนนี่เน่านะฮะ FC ก็ไม่รู้ว่า ปีนี้มันจะเป็นยังไงเนาะ นะครับโอ้ถือว่าเป็นดินใหม่นะครับเพราะว่า ปล่อย ปีที่ผ่านมานี่ไม่ได้ปลูกเนาะ ปีก่อนนี่บาบาปุ้ยปลูกนะ ถือว่าเป็นดินใหม่เลยนะครับพี่น้อง นี่ ด้านข้างก็เป็นป่าไร่เนาะ หน่อไม้ไร่ก็ช่วง หน้าฝนนี่ไม่อึดไม่อยากนะครับ ก็รอน้องไอเดียนะฮะขึ้นมาเสียบช่วยเนาะ ก็เหลืออีกนิดนะเหลือฝั่งด้านนี้นะฮะก็ทำถนนลงมานะทุกท่าน ทำถนนลงมา เพื่อช่วงเรามาพ่นยาฆ่าหญ้ามันจะได้ง่ายๆเนาะ เป็นยังไงนั่งเจ้าแล้ว เมื่อย ต้องเดินสำรวจเนาะ ว่าที่คุณหมอนี่
ลุงเตยบอกว่า
จะเอาตาลงบ่
ถ้าเอาตามันลงหัวมันจะขึ้นข้างบนมันจะได้ เวลากดมันจะได้ง่ายๆ
หรอ <laughs> มันก็ดีนะ FC แช่ ฮอร์โมน นะครับพี่น้อง นี่ ตามันเริ่มแตกนะทุกท่าน ใส่กระสอบเนาะสองวัน นะครับตาเริ่มแตกแล้วนะครับพี่น้อง นี่ เขียวๆนี่ นะครับ โอ้น่าจะออกไวอยู่นะครับ ดินก็ ชุ่มนะ ปีนี้คงไม่ได้แซม ดูจาก พันธุ์มันสำปะหลังเราแล้วเนาะ แป๊บเดียวนะ FC เสียบนี่ ไม่นาน ก็ค่อยๆทำไปนะครับ เรามีรถไถของเรานี่ไม่ต้องรีบนะครับ แต่ก่อนนี่ จ้างเขามาไถเนาะทุกท่าน เขาก็ไถหมดแล้วมันปลูกไม่ทันนะครับ บางทีบางปีฝนก็ตกนะครับ มันไม่ได้ใจมันไม่ได้มักเลยนะครับ ปีนี้ไถพอสมควรแล้วก็กลับ มาปลูกนะครับ มันจะได้คักๆหน่อยนะฮะ นี่เสร็จตรงนี้เดี๋ยวด้านบน นะพรุ่งนี้ผมกับแม่มาต่อยเนาะก็จะมา จูดหญ้านะถูหญ้านะครับ ก็ยกล่องไปด้วยนะ ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นนะครับ ส่วนแปลงด้านล่างนะครับ พี่น้องก็ เสร็จจากด้านบนตรงนี้ก่อนเนาะค่อยลงไปเป็นด้านล่าง ถ้ามันไม่ทัน ก็รอฝนอีกนะครับ ส่วนพันธุ์ มันสำปะหลังนี่ อาจจะไม่พอนะครับแปลงด้านล่าง นะครับผมเพราะว่ามันก็ใกล้จะหมดแล้วเนาะ แปลงด้านบนนี่พอนะครับ อ่ะก็ ประมาณนี้นะครับทุกท่านเป็นยังไง น้องโทรมายัง
อเดบอกว่าโทมมือ
ทมซิเมอร์ โอ้ย โอ้ถ้ามันแปลนเนาะแม่เนาะ ถ้ามันแปลนนี่ โอ้ปลูกยางนี่ได้เยอะนะ FC 400-500 ต้นนี่สบายนะครับ อ่ะค่อยๆทำไปนะครับพี่น้อง หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน ทนแดดทนฝนเนาะก็ชาวไร่ชาวนานี่แหละ นะครับพี่น้อง อ่ะเจอกันใหม่ครับคลิปนี้สวัสดีครับ